ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะ Afterlife Channel นะวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะไปเล่นตัวละครเพนหกวิถีนะซึ่งเป็นเพนเสื้อขาดนะหรือว่าเพนตอนสู้กับนารูโตะอ่าหมดเก้าหางนะหลังจากที่สู้กับนารูโตะหมดเก้าหางนะครับจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะอ่าหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเพน เอส อาร์ นั่นแหละนะครับผมอ่าเป็นเพนตัว Valor Pass ของเรานะครับในซีซั่นก่อนๆนะ
神の力を
ก็จะเป็นเพนตัวนี้นะครับที่ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นกันในวันนี้นะโอเคเพื่อไม่การเสียเวลานะเดี๋ยวผมจะทุกคนเนี่ยเข้าไปจัดทีมเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะนำทีมไหนไปเสนอแล้วก็นำไปเล่นกันนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตจัดทีมก่อนซึ่งเพนรอบนี้เนี่ยผมจะไม่เอาตัวแข็งไว้ตัวแรกนะ
今見せよう。
ผมจะอ่าที่ผมคิดไว้นะที่ผมคิดไว้นะผมจะเอาเพนเล่นกับ skill อ่ากงจักรอันนี้นะครับแล้วก็เอาพวกตัวละคร มินาโตะนะครับ
勝負はもう見えた。
เอาไว้แบบนี้แล้วก็ตัวแข็งเนี่ยจะเอาเป็นซาสึเกะตัวสุดท้ายนะอ่าเป็นแบบนี้นะครับผม
俺たちの勝ちだ。もう終わりだ。
ผมว่าทีมนี้มันค่อนข้างที่จะ balance กันเลยนะครับผมอันนี้ก็น่าจะได้นะครับทีมนี้แล้วก็ คัมภีร์เสริมเป็นแบบนี้แล้วก็สารเชิญเป็นประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า ในวิดีโอนี้เนี่ยเราจะเล่นได้ดีขนาดไหนแล้วก็โหดขนาดไหนนะโอเคไปเริ่มกันเลยที่รอบแรกนะครับผม มาแล้วนะ เราเจอซาสึเกะนะครับผมแล้วก็รุ่นสองแล้วก็อิทาจินะครับอิทาจิเนี่ยเป็น skill สายฟ้าล้างตัวแข็งโอเคนะครับล้างเข้ามาตัวแรกด้วยดีอ่าเราเอาเพนกับ skill วงจักรมานะค่อนข้างที่จะ อ่าเล่นกับซาสึเกะได้ค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับน่าจะนะค่อนข้างนะไม่ใช่แบบว่าง่ายนะค่อนข้างที่จะ เอา เอาลืมไปแล้วเหรอซาสึเกะ เรียบร้อยนะครับมันงัดขึ้นจากพื้นไม่ได้แล้วนะไอ้ skill หนึ่งซาสึเกะน่ะ ปกติเนี่ยมันจะสามารถงัดขึ้นจากพื้นได้นะ บึ้ม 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 บึ้มเรียบร้อย บึ้มนะครับ โอเค ปิ้ว จู้จู้จู้ จู้ จู้ นี่เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เรียบร้อยนะครับผมเมื่อกี้ผมคิดว่ามันจะตายนะไม่ตายเฉยเลยนะมันมีเกาะไงแล้วแล้วก็ลด damage เรานะโอเคนะครับคราวนี้ก็จะมาเป็นรุ่นสองตัวแข็งนะซึ่งตัวแข็งเราต้องระวังให้ดีเพราะว่า เราไม่มีล้างแต่ว่า skill หนึ่งเราสามารถจับได้นะแต่ว่าต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับ บึ้ม ฮะ โอ้โหกด skill หนึ่งไม่ออกนะครับ เออจุ่ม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 เราต้องใช้นะ ปิ้ว ปิ้ว โอเค อือ มานี่เลยนี่แน่นะครับโดนเรานะ ชินบาเทนเซ เรียบร้อยนะครับรุ่นสองโดนเราไปแล้วนะ โอเคตัวสุดท้ายก็จะเป็นอิทาจิกับ skill อะไรสายฟ้าใช่ไหมสายฟ้าใช่ไหมเจอเรา เจอเราเราเพียงแค่หลบหลบ skill เงาเขาให้ได้แค่นั้นนะครับ ทุกอย่างจะง่ายขึ้น
カラス分身の術。
อือหือ ไม่ทันเหรออ๋อเรียบร้อยเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่นะ ไม่นะ นี่ บึ้ม เล่นต่อไม่ได้ชุบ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  นี่แน่ โอเค ปึ๊บเฮ้ยเขาไม่หลบเหรอ
カラス分身の術。
นี่ ไม่ โอ้โหเก็บสามไม่ได้ทุกคนเลือดเขาเยอะกว่านะเสียดายมากเลย นะครับโอเคไม่เป็นไรนะก็ถือว่า เอ้ยผมต้องเอาฮิวมานะเอาฮิวมาเดี๋ยวตัวสองเราฮิวมาดีกว่าจะเล่นแบบ
影分身の術。
ไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บ ไอ้จุ๊บ ไอ้จุ๊บ นี่แน่ โดนเราสะท้อนไปไงเรียบร้อยนะครับตุยไปเลยอิทาจินะครับ นี่โดนโชมี่ทีหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนสายเชิญก่อนนะตัวที่สองเราจะเป็นฮิวไปนะเพื่อเอาไปให้เพนนะครับเอาไปให้เพนนะ เป็นฮิวอยู่ไหนโอเคแบบนี้นะครับผมอ่ะเราก็ไปกันต่อเลยนะ ว่าหามินาโตะเดดาระโอเคนะครับมินาโตะตัวแรกก็มากับ skill สะท้อนนะ คิดว่าเล่นไม่ยากเท่าไหร่นะ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
神の力を
มาแล้ว
今見せよう。
ขอหลบไปก่อนได้ปะ นี่
万象天逃がさん。神の力を。
เฮ้ยผิดทาง นี่แน่ ฮะ จุ๊บจุ๊บ เฮ้ย นี่แน่นะครับผมมาโดนดูดซะดีๆ เรียบร้อย นี่หันหน้าใส่ด้วยเป็นไงล่ะหันหน้ารับฝนนะครับ เวลาเพนเนี่ยอ่าเวลาเราเล่นเพนเนี่ยอ่าสนามเนี่ยฝนมันจะตกนะ อืม
行くぞ。万象天。
โอเค บึ้ม อ๋อ เอาละ ฮะ โดนอะไรเหรอ
万象天今見せよう。
นี่แน่ อุ้ยไม่ทันอ่ะ ขอดูดหน่อยได้ไหม ลงมานี่เลยนะครับผมแม่นะ โอเคยังดีที่เราชนะนะโอเคหันหน้าไปรับลมอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปก็เป็นซาสึเกะแล้วเรามีฮิวนะครับทุกคนอย่าลืมอย่าลืมเราจะไม่ตายนะ โอเคมากับล้างใช่ไหมมากับล้างใช่ไหม
裁きを与える。
นี่แน่ เฮ้ยจุ๊บ ไม่นะตีพลาดเออเสียท่าเลยทุกคน
行くぞ。
เออไม่นะ โอ้โห อันนี้เราพลาดเองนะทุกคนนะ ต้องโทษตัวเองเลย จะไปโทษเดือนโทษดาวไม่ได้ละบุม เออ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยนะ ท่าทีนี่มีเสียวเลยนะ ผมจะกระสุนลงจักรไปแล้วทุกคนนะ บึ้ม
片付ける。
นี่แน่ เรียบร้อย บึ้ม โอเค รอบนี้ให้มินาโตะเก็บงานนะ
少しは分かったかい？
โซจอยเควัตตอนนี้ เย่ชนะแล้วนะครับ ไปกันต่อนะ ไปกันต่อนะ กำลังสนุกเลยนะ เล่นเพนไปแกล้งคนนะครับ สือดึง โอเค คราวนี้คราวนี้อุ้ยเจอซาสึเกะนะครับซาสึเกะ โจจูโร่แล้วก็คาคุสึนะ มากับล้างลุกไฟตัวแข็ง โอเค หวังว่าจะไหวนะครับกับซาสึเกะนะ มาแล้วมาแล้ว มาเจอกันหน่อยเป็นไง
今見せよう。
เซนโตไคชิ
万象天印。神の力を。
โอเค ถามจริง ถามจริง มันต้านได้ขนาดนี้เลยเหรอ มันต้านเพนผมได้ทุกฮิตเลยอ่ะ อ่ะ คิดเอา บุ้ม
万象天印。世界に至る。
เอื้อ โอ้โห สุดจริงนะเมื่อกี้เนี่ยผมก็คิดว่า nerf แล้วนะมันจะต้านได้ไม่เยอะเท่าไหร่สรุปต้านเพนผมได้ทุกฮิตครับผม เอาคืนหน่อยเอาคืนหน่อย นี่นะ โอเคนะมินาโตะเราจัดการทุกคนรอบนี้ผมมาโชว์มินาโตะนะ เพนเราม่องไปละ โอเค เมื่อกี้เขาเสียสายเชิญสองตัวเลยปะ อ่าใช่สิเขาเสียไอไอทะเลทรายแล้วก็เสียอ่าหอยทากด้วยนะครับ อ่ะโอเคไม่เป็นไร ก็ถือว่าเรื่องดีนะเป็นเรื่องอะไรที่ดีที่เขาเสียสารเชิญไปแล้ว บึ้ม นี่นะขอหน่อยเถอะ ฮะ ผมว่าผมกดหันหลังไว้นี่ นี่แน่โอเคไม่เป็นไรนะดียังกลับมาได้เมื่อกี้ผมว่าผมกดหันหลังนะแต่ว่าทำไมมันอนาล็อกมันน่าจะไม่ไปนะครับโอเคไม่เป็นไร อันติก็เลยไปนู่นเลยนะ คราวนี้คาคูสึมากับอ่า ตัวแข็ง โดยรวมตัวเขาก็ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้ว อ่าฮะ แบบนี้ป่ะแบบนี้ป่ะ ตรงนี้ป่ะ อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวโดนผมแล้วนะ รู้สึก บุม นี่เนี่ย
黄色い閃光のゆえん、
เรียบร้อย จริงเมื่อกี้ผมก็ฆ่าตายได้เลยแหละนะครับ
少しは分かったかい？
<laughs> แต่ว่าผมจะเล่นอะไรของผมก็ไม่รู้นะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ก็เลยเป็นแบบนี้ไง โอเค <laughs> อันนี้เพิ่งเล่นสามรอบใช่ไหมครับสึ แหมแต่ก็ถือว่าเสียท่าไปก่อนนะเพนเรา โอเคนะครับ ไปกันต่อไปกันต่ออีกสักสองรอบแล้วกันนะ หมายถึงว่ารอบรอบ รอบรอบนี้แล้วก็รอบหน้าอีกรอบนึงโอเคนะ ซาสึเกะเอ้ยเราเจอซาสึเกะบ่อยมากเลยนะ ล้างแล้วก็เพิ่มจักระโอเคล้างเพิ่มจักระเอาแข็ง มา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 
痛みを感じろ。
だいにかい戦、戦闘開始。
裁きを与える。
ฮะ โดนด้วยเหรอ ไม่น่านะ เมื่อกี้ผมน่าจะดูดถึงนะ
万象天院、神の力を。
โอเค เราเป็นฝ่ายอา <laughs> เราเป็นฝ่ายชนะ <laughs> โอเคนะครับแหมดีนะหลบจับเขาได้นะ ไม่งั้นแบบมองเท่งแน่ อ่ะคราวนี้เป็นคาคุสึใช่ไหม มาสิ
あがいてみ
เมื่อกี้เราก็เล่นคาคุสึไปแล้วนะ รอบนี้เราต้องเล่นคืนนะ เราก็เล่นอีกนะครับ ทำอะไรครับ ทำอะไรฮะ มานี่
気を与える。
ปิ้ว บึ้ม
万象天
นี่แน่
弱すぎだ。
ไม่น่ารอด ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค รอดครับ โอเค เฮ้ย ทำไมมันกดไม่ไปอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมแบบ หมายถึงว่าผมกดดูดหันไปอีกทางแล้ว ไอ้อนาล็อกผมไม่ไปเฉยเลยนะ งงมากเลยนะ เสียดายด้วย เมื่อกี้เขาอุตส่าห์จะกะหมดแล้วอ่ะ อันนี้ผมเล่น อ่า ในคีย์บอร์ด อ่า โน้ตบุ๊กนะ ไม่ได้เล่นในคีย์บอร์ดมาแต่ก่อนนะ เพราะว่าผมจัดโต๊ะใหม่นะครับ
それ以外のものは
โอเค ไม่เป็นไรนะ
戦闘開始。
ยังไงนี่อีกนะครับ โอ้โห เสียดายอ่ะ เสียดายจริงนะ ไอ้จังหวะคาคุสึอะ
だいよんかい戦
มา
戦闘開始。
โอเค
飛来心、今のうちに隙だらけだ。
นี่เลย ตัวแข็งใช่ปะ เราเล่นอยู่ขอบนะ เล่นอยู่ขอบพอเขาหลบมาก็สารเชิญเลย
飛来心、片付ける。名付けて
โอเค เรียบร้อยนะครับ บ๊ายบาย
黄色い閃光のゆえん、少しは分かったかい？
โอเค ก็ถือว่า อ่า พลาดไปนิดหน่อยนะ รอบนี้ไม่นิดหน่อยแหละ สองครั้งเลยนะครับ กดอนาล็อก แล้วก็หันไม่ไป เออ นะครับ อ่า โอเค ไปกันนะ ไปกัน โอเค แล้วก็มาอยู่ในรอบสุดท้ายนะ คราวนี้ เรามาดูว่าเราจะเจอตัวอะไรนะ มาแล้ว เจอซาสึเกะ คาคุสึ โจจูโร่ ผมยอมรับแล้วว่าซาสึเกะมาแรงจริงๆช่วงนี้ เพราะว่าคน เขาเรียกว่านะ หลายๆคนก็ อ่า เกิดกันแล้วนะครับ เพราะว่ามันใกล้จะออกตู้และเดือนหน้าแหละนะครับผม โอเค มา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  ล้างใช่ไหม ล้างตัวแข็งแล้วก็ลูกไฟ
だいいっかい戦戦闘開始。
万象天神の力を
โอเค
逃がさん。
เรียบร้อย นี่ บึ้ม เรียบร้อยนะครับ โดนเราไปแล้ว คราวนี้มาคาคุสึนะ คาคุสึก็หลบ skill สองเขาให้ได้แค่นั้นเลย หลบหลบ skill สองเขาได้นะครับ เดี๋ยวเขากดตัวแข็งมาแล้วเดี๋ยวเราแบบดูดนะครับ นี่ ไม่ทันเหรอ เราดูดได้นะ โอเค โอเคนะครับ บึ้ม ของโซเส้นเดี๋ยว อ่า อันติให้ดูนะครับ นี่เลย ตั้งแต่เล่นเพนมาผมยังไม่ได้อันติเลยนี่ หมายถึงว่าในวิดีโอนี้นะ ผมยังไม่ได้กดอันติเลยนะครับ โอเค ก็ใช้ให้ดูบ้าง เดี๋ยวทำไมไม่กดอันติบ้างนะพี่อะไรเนี่ยนะครับ โอเคนะ ก็ใช้ให้ดูแล้วนะ เนี่ยใช้แล้วนะ <laughs> โอเค คราวนี้มาเป็นฝั่งของโจจูโร่บ้างนะ โจจูโร่ไม่ไม่ไม่ยากไม่ยากนะครับ ไม่ยาก เดี๋ยวเราเราดูดไปดูดไปข้างหน้าก่อนนะครับ แล้วก็เผื่อเขาพุ่งมาเลย ว่าแล้วไง จริงๆถ้าผมดูดไม่โดนอ่ะ ผมก็ยังมีคัมภีร์เสริมไงในการเล่นนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะดูดนะครับ แต่จริงๆผมจะไม่ได้กดดูดค้างนะ ผมจะกดดูดครั้งเดียวนะ แต่ว่ามันไปโดนค้างเฉยเลย มันก็เลยฟันแบบนั้นนะ เรียบร้อยนะครับ โอเคนะ ก็ถือว่าจบไปได้สวยนะ รอบนี้นะครับ ก็ถือว่าเราลดความผิดพลาดได้เยอะมากเลยนะครับผมสำหรับตัวละครเพนนะครับ โอเคทุกคนสำหรับอ่าวิดีโอเพนในอ่าวิดีโอนี้เนี่ยผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะที่รับชมมาจนจบแล้วก็อ่าก่อนจากกันนะ อยากจะฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่อง Afterlife ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอของผมนะครับผม โอเคสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมต้องลาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าจะเป็นวิดีโออะไร อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผม ไปแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผม บ๊ายบาย